เอาอีกแล้วครับ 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 โอ้
โอ้ สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันคือเก่าครับ กับคนผู้น้อยเกือบ 100 โลครับ คนพลัดถิ่นพากินพาเฮ็ดคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิไปพาเอฟซีมาใส่เบ็ดพี่น้อง แต่ว่าเหยื่อไส้เดือนมันหายากพี่น้อง เนี่ย ผมได้เหยื่อนี่มาครับ เนี่ยครับ <laughs> ปลาหมึกครับ เหยื่อปลาหมึกแห้ง เดี๋ยวก่อนอื่นเฮาต้องตัดนี่ครับ เบ็ด อย่าเป็นเบ็ดคัน เบ็ดคัน 20 หลังครับ แล้วก็เบ็ดขวดนี่ 20 หลัง เป็น 40 บ่ฮู้ว่าใส่แล้วบ่แล้วครับพี่น้อง มันค่ำแล้ว เดี๋ยวตัดเหยื่อก่อนนะครับ ตัด นี่ครับ ตัดเรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่ เฮาตัดเป็นท่อนเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ ตัดเรียบร้อยแล้ว ไป เฮาไปลุยใส่กันเลยครับพี่น้อง พี่น้อง ไปลุยนำกันเลยครับ เดี๋ยวพื้นที่เฮา เบิ่งวิวเฮา นี่ครับ ไป เอา ลุยเลยครับผม นี่ครับ อากาศครับพี่น้อง นี่แหละหม่องเฮาสิไปใส่ครับพี่น้อง เขา ครับ หลังแรก หลังแรกพี่น้อง เสียบเหยื่อปลาหมึกครับ เหยื่อปลาหมึก นี่ครับ วิธีเสียบ นี่ครับ เฮาก็เสียบขดให้พับใส่กันเลย เนี่ย ง่ายเลย เสียบแบบนี้เลยครับ เดี๋ยวมันไปถืกน้ำมันผุขึ้นเด้อพี่น้อง เนี่ย แบบนี้เลยครับ ครับ หนึ่งหลัง นี่ครับพี่น้อง หนึ่งหลังแล้วครับ ไป เรื่อยๆ นี่แหละครับ เฮาสิใส่เป็นแถวเป็นนี่แหละพี่น้อง ใส่เป็นแถวเป็นแนวเป็นนี่แหละครับ นี่เป็นได้ไหม เพราะว่าเข้าทางนี้มันสิถี่เด้อพี่น้อง กอเข้ามันสิถี่ครับ เฮ็ดคายไปนี่
ถ่ายแล้ว
ยืนไปดีๆ ดู เบิ่งดีๆ ดู เห็นคนบ่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย มันกล้องจำเป็นเด้อ <laughs> กำลังหัดให้ถ่ายให้ครับ ไอ้ที่นี่บ่ดีเท่าใดนะครับ เนี่ยเฮาใส่ลงนี่เลยพี่น้อง ปั๊บ นี่ นี่ครับ เฮาก็สิใส่ไปจังซี่แหละพี่น้อง ทั้งเบ็ดหลัง ทั้งตัวเบ็ดตัวนี้อะ เบ็ดตัวนี้เฮาก็สิเอามาคือกันเด้อพี่น้อง ถ้าผมใส่ทันผมก็ใส่ ถ้าใส่บ่ทันก็สิบ่ใส่ นี่ครับ เบ็ดโยนเฮานี่ครับ เบ็ดขวดเฮานี่ ถ้าใส่ทันก็สิใส่ครับ แต่ว่าใส่เบ็ดขวดนี่มันสิ <laughs> เบ็ดขวดนี่ใส่ส่ำใดก็เอา นะครับ เดี๋ยวผมใส่จักหลังหนึ่งให้เบิ่งก่อนนะครับ นี่ครับ เวลาเสียบ เวลาการเสียบเหยื่อก็คือกันนะ เสียบคือกันเลยครับ นี่ครับ ต้องใส่เฮา ใส่ที่ทั้งนี่เลย นี่ครับ โยนไว้นี่เลยครับ ปึ้ง ปึ้ง นี่ ไว้นี่เลย หลังนี่ นี่ครับ ใส่ แล้วเฮาก็มัดเชือกไว้นี่เลยครับพี่น้อง นะครับ บัดนี้เฮาจะไปใส่ต่อแล้วพี่น้อง หัวจะใส่ได้ 10 กว่าหลังเนาะ ใส่แล้วพอดีพี่น้อง ใส่เรียบร้อยแล้วครับ มีทั้งเบ็ดขวด เบ็ดขวดใส่บ่เบิดพี่น้อง เบ็ดขวดมันยุ่งกัน <laughs> มันหลุดครับ ใส่บ่เบิดเลยเบ็ดขวดอะ แล้วก็เบ็ดอันนั้นใส่ได้ 20 หลัง แล้วก็เบ็ดขวดอีกประมาณ 15 หลังครับ ประมาณ 35 หลังพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ มื้ออื่นเช้าครับ เบิ่งตะเว็นครับพี่น้อง สวยงามมากครับ วิวบรรยากาศครับ วิวบรรยากาศสวยงามมากพี่น้อง <laughs> ไปครับ เรากลับแล้วครับผม ไปกลับ สวัสดีครับพี่น้อง มามื้อนี้มาพาตอนมาใส่เนี่ยมากับหลาน มื้อนี้พาพันแซมมาเลาเบ็ดพี่น้อง เฮามาเลาเบ็ดเบิ่งพี่น้องว่าสิเปลี่ยนเหยื่อครับ นี่เอาเหยื่อแมงลิ้นหมามาเปลี่ยนนี่ครับ ใส่เหยื่อปลาหมึกไว้ ไป พันแซมลุยกันเฮา ไปครับพี่น้อง ติดตามมันพี่น้อง ไปลุ้นนำกันว่าสิเป็นจังได ว่าสิหมานบ่
เสียงนกนี่ เนี่ย มัน
เอาพี่น้อง เอาแล้วครับ หลังนี้ครับผม ปลาหยังพันแซม
จักบ่รู้
ปลาหยัง ปลาหยัง อู้ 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 เด้อ แฮง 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 แฮง
ปลาค่อ ปลาค่อ ปลาค่อ
แฮง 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 โอ้ยครับ ใส่สวยๆ ครับผม
สวยๆ
หนึ่งแต้ม หนึ่งแต้ม
เอาได้บ่เนาะตัวนี้เป็นแต้ม
ฮะ ได้ปะ โอ้ หนึ่งแต้มแล้วครับ
โอเค ผมลองมึงก่อน
มาแล้วหนึ่งแต้มแล้ว เอาพี่น้อง หลังนี้เอาอีกแล้วครับ หลังสองครับ ปลาหยัง
ปลาค่อน้อย
ค่อน้อย ค่อน้อยละ โอ้ เอา สอง สองครับ
สองแล้ว
สองแล้วครับนี่ โอ้ เหยื่อปลาหมึกแห้งได้พี่น้องนี่
เหยื่อปลาหมึกแห้ง
เหยื่อปลาหมึกแห้งครับ สองแต้มแล้วครับ
เป็นตะปดได้บ่ เบิ่งกันเด้อ
ปด โอ้ ได้เยอะ ได้เยอะ ดึงแบบนั้นแหละ เออ
สองแต้มแล้ว
สอง สอง สอง
สองแต้มแล้วพี่น้อง
โอ้ บ่ใคร มันบ่ตัวใหญ่ปานใดเนาะ
ปลาบ่ค่อยใหญ่
ปลาบ่ค่อยตัวใหญ่พี่น้อง นี่แหละครับ สองแต้มแล้วพี่น้อง มันบ่ตัวใหญ่ปานใดเนาะ
สองแต้มๆ
เอาไปเรื่อยๆ ไปเรื่อย
อื่นเช้าก็สิปะ
เอาพี่น้อง หลังพุ่นดิ้นอยู่พุ่น เบิ่งดูพันแซม ถืกบ่
โอ้ ถืก ถืก
โอ้ ถืก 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 เอาแล้วพี่น้อง เอาแล้ว เอาแล้วครับ เอาอีกแล้วครับ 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 โอ้ย ตัวปลาแม่
ใหญ่คักแท้วะ
เอ้ย พี่น้อง ตัวปลาเนี่ย <laughs> ค่อน้อยครับ เฮ้ย ลุงนี่คือมีแต่ตัวน้อยใช่ไหม ตัวน้อยกินก้อนตัวใหญ่ซื่อบ่เหรอ เอาพี่น้อง สามแต้มแล้วครับ แซมเปลี่ยนเหยื่อแล้วแม่นบ่แซม
เปลี่ยนเหยื่อครับ
เปลี่ยนเหยื่อครับ เอาพากันไปไต่ไอ้แมงลิ้นหมามาเปลี่ยนครับผม
ว่าแต่ไปเฮ็ดธุระก็โทรบอกผมไต่เหยื่อไว้ ผมก็ไต่รถแล้วครับ
ได้เหยื่อแมงลิ้นหมามาเปลี่ยนแล้วครับ ไปพี่น้อง ลุ้นไปเรื่อยทั้งพี่
บ่ได้ขึ้นนี่เลย
เอาพี่น้อง ไปเบิ่งหลังนั่นดูครับแซม คือดึงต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 ึง เอาพี่น้อง เอาแล้วพี่น้อง เอาอีกแล้วครับ
โอ้
เอาอีกแล้วพี่น้อง เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วครับ
เป็นตาใหญ่อยู่เด้
นี่หลังนี่เป็นได ขุ่นบ่ น้ำขุ่นย้อนบ่
ขุ่นย้อนบ่
โอ้ย ไซส์งามๆ มีแต่ไซส์นี่แหมพี่น้อง ปลาไหม
มีแต่ไซส์ปน
นี่ครับ มีแต่ไซส์สองตัวปน <laughs> มีแต่ไซส์รุ่นนี้แหละครับ เอา จักแต้มแล้ววะ พันแต้ม สี่แต้มแล้วครับ สี่แต้มแล้วพี่น้อง
สี่แต้มแล้ว
สี่แต้มแล้ว ไปเรื่อยๆ ครับผม เอา เปลี่ยนเหยื่อครับผม นี่ครับ เปลี่ยนเป็นไอ้
แมงลิ้นหมา
แมงลิ้นหมาแล้วพี่น้อง
แต่ว่าภาษาไทยเขาเอิ้นจั่งหยังบ่ ผมก็บ่รู้
เอาพี่น้อง ไปลุ้นนำกันไปเรื่อยๆ ครับ เวลาเหลืออีกหลายหลังอยู่ สี่แล้วติพันแซม
สี่แล้ว
โอ้ ตาย <laughs> ขนาดดึก ดึกตะเว็นเด้อนี่เนาะ
เออ ดึกตะเว็น
โอ้ย พี่น้องนี่ ตัวปลา
เสียงดีดี
นี่ครับตัวปลาพี่น้อง
ตัวปลา
นี่ครับ โอ้ย สี่แต้มแล้วพี่น้อง
สี่แต้ม
<laughs> สี่แต้มแล้ว สี่แต้มแล้วครับ ไปหน่อย เก็บเล็กไปหาน้อย เก็บน้อยไปหาใหญ่พี่น้อง ไปเรื่อยๆ ครับผม
สะสม
สะสม สะสม มาพี่น้อง กลับแล้วครับผม ได้ปลาสี่ห้าตัวนี่แหละ ปลาค่อน้อย เดี๋ยวเฮายัง มื้ออื่นเช้าเฮาจั่งมาลุ้นนำกันใหม่ เปลี่ยนเหยื่อปลาหมึกออก ไป เอาเจอกันตอนเช้าครับผม สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันตอนเช้าครับผม หลังจากเมื่อวานนี้เฮาปักเบ็ดไว้เนาะ เดี๋ยวเฮามาลุ้นยามนำกันครับ เมื่อคืนนี้ก็ เมื่อยามเมื่อคืนนี้ก็ได้อยู่ห้าโตปลาดุก เอ้ย ปลาค่อน้อยห้าโต <laughs> ปลามีแต่ตัวน้อยๆ ว่าไซส์บ่ค่อยใหญ่ครับผม เดี๋ยวยามมื้อเช้าเฮาไปลุ้นกัน โอ้ย หลังแรกคือมิดแท้เนาะ โอ้ ร้อน <laughs> มาสิครับ หลังแรก เอาพายามไปก่อนพี่น้อง เดี๋ยวผมกู้ทีหลัง หลังแรกบ่ถืกครับ โอ้ย <coughs> ร้อนเนาะ บ่ถืกเนาะพี่น้องเอ้ย หลังแรกก็บ่ถืกแล้วครับ อะหยังวะ ครับ เนี่ยพี่น้อง มันที่ไซส์บ่ค่อยใหญ่พี่น้อง <laughs> ไซส์รุ่นนี้แหละ กินจำซ้อมเด้ ต้องได้ตัดเบ็ดอีก จำลิบเลย หนึ่งแต้ม หนึ่งแต้ม ไปครับ หนึ่งแต้มแล้วครับ เบ็ดขวดครับบาดนี้ เบ็ดขวดก็บ่ถืกครับ โอ้ย พี่น้องเอ้ย บ่หมานแท้เนาะมื้อนี้เนาะ บ่หมาน บ่หมานเลย น้ำแห้งเบิด หนีจากเบ็ดพี่น้อง <laughs> บ่ถืกเลยพี่น้อง บ่หมานเลยครับผม ได้ปลาค่อน้อยตัวเดียวครับ โอ้ ปลาค่อน้อย ปลาค่อน้อยพี่น้อง จนเน่าว่ะ เออ น้อยคักโพด เบิดซุหลังแล้วครับเบ็ดอะพี่น้องเอ้ย ทั้งเบ็ดคัน ทั้งเบ็ดคัน ทั้งเบ็ดอันนี้ครับ ทั้งเบ็ดคัน ทั้งเบ็ดขวดพี่น้อง รวมแล้วก็ 35 หลัง เมื่อคืนนี่มาไต่ เมื่อคืนนี่ได้อยู่ครับพี่น้อง ได้อยู่สาม ได้อยู่หก ได้อยู่ห้าแต้มครับ แล้วมื้อเช้าได้แต้มหนึ่งปลาค่อนะครับเนาะ ก็พอได้ป่นนะครับ ได้แกงนะครับเนาะ ก็หมายนี่บ่ค่อยหมานครับพี่น้อง หมายนี่มันมีแต่ปลาน้อยครับผม เพราะว่าหมายนี่ก็คือเพิ่งมาใส่หมายแรกเนาะครับพี่น้องเนาะ มันก็บ่ค่อยมีปลาตัวใหญ่ครับผม มีแต่ปลาช่อนปลาค่อน้อยนะครับเนาะ ใส่ แต่ว่าเลิงนี่ดีเด้อพี่น้อง นี่ครับ เลิงทั้งหลังนี่เป็นเลิงแบบ มันเป็นตามีอะพี่น้อง เป็นตาปลา ปลาเป็นตาหลายครับ แต่ว่าปลาดันบ่หลาย ผมใส่แล้วอะ ผมว่ามันมื้อเช้าสิได้เปลี่ยนเหยื่อ เอาเหยื่อแมงลิ้นหมามาเปลี่ยนครับพี่น้อง <laughs> เอาเหยื่อแมงลิ้นหมามาเปลี่ยน ว่าสิได้บ่ บ่ได้พี่น้อง บ่ถืกครับผม แมงลิ้นหมาก็บ่ถืก แมงลิ้นหมาก็บ่ถืกพี่น้อง แมงปลาหมึก เมื่อคืนนี่ผมมาเปลี่ยนเหยื่อปลาหมึกออก ก็ว่าเหยื่อปลาหมึกแห้งนี่เอาดีกว่าแมงลิ้นหมาครับ ใส่ปลาค่อน้อยนำไฮ่นาจั่งซี้เนาะ แต่ว่ามันถึงบ่มีไซส์ใหญ่ ถ้าไซส์ใหญ่ก็สิ แมงลิ้นหมาใส่นำก็สิถืกอยู่พี่น้อง ขอบคุณ FC นะครับ ทุกท่านที่เข้ามาติดตามในช่องนะครับเนาะ ขอบพระคุณมากๆครับ เพราะว่าสิเป็น FC ใหม่ FC เก่า รักกันยาวๆพี่น้องนะครับ หากินหาอยากก็เป็นซี้แหละพี่น้องเอ้ย บางเทื่อก็หมาน บางเทื่อก็บ่หมานเนาะ ธรรมดาครับ การหากินหาอยากนะครับ ที่ผมเฮ็ดช่องขึ้นมา ทำช่องขึ้นมาก็บ่แม่นว่าอยากให้พี่น้องทุกคนมาต้องมาทำแบบนี้เนาะครับเนาะ ก็ คือผมต้องการเก็บสิ่งแบบวัฒนธรรมนะครับ คนอีสานหากินนะครับ ไปฝากพี่ฝากน้องนะครับ บางคนที่อยู่ทางไกลแน่ ที่ว่าคิดฮอดบ้านนะครับ ให้อยู่ไสก็บ่คืออยู่บ้านเฮาดอกพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็บ้านเฮามันหากินง่าย ไปง่ายมาง่ายเนาะพี่น้อง แต่ว่าช่วงนี้ก็โควิดก็ยังแฮงอยู่พี่น้องนะครับ ฝากพี่น้องไว้คือเก่านะครับเนาะ ป้องกันไว้คือเก่านะครับ ออกนอกทุ่งผมก็บ่ได้ใส่พี่น้อง แต่ว่าเอามาอยู่เด้ <laughs> นะครับ เข้าในบ้านก็ยังใส่ แต่ออกนอกทุ่งก็บ่ได้ใส่ครับ เดี๋ยวพี่น้อง จั่งใดก็หากินหาอยาก ฝากช่องไว้คือเก่าครับ ทั้งช่องเฮาก็หากินหาอยากเนาะครับ แบบเฮ็ดอุปกรณ์การดักปลาแน่นะครับ ดักปลาซิวแน่นะครับ ดักปลาทุกอย่างนะครับ พี่น้อง ในการแบบการหากินนะครับ หากินแบบท้องถิ่นอีสานบ้านเฮาเนาะครับ หากินเลี้ยงชีพตนแบบชนบทแบบนี้แหละพี่น้อง ไปเรื่อยๆนะครับ ในก็ฝากเป็นกำลังใจให้คือเก่านะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ สำหรับ FC ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทุกภาคนะครับ ที่เข้ามา ฝากถึงพี่น้องฝั่งลาวนำนะครับเนาะ ที่เข้ามาติดตามนะครับ ครับ ขอบคุณครับ เจอกันใหม่ EP หน้าครับผม